What goes around comes around, round, round, goes around, comes around, round, round. You know what they say about dirty lies. Yeah, that karma, don't forget that you die.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่เกม GTA San นั่นเอง วันนี้เราจะมา ไม่เชิงว่าจะเป็นแจก mod แต่เป็นการสอนมากกว่า เราจะมาสอนในการเปลี่ยนฉาก cutscene กัน เราผมจะมาสอนในการเปลี่ยนฉาก cutscene ของ GTA San นะผมเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่น อย่างเช่น Smoke เปลี่ยนเป็นตัวอื่นเปลี่ยนเป็นนารูโตะอะไรพวกเนี้ย skin วันพีซอะไรประมาณนั้นแหละ ก็ ผมจะมาสอนเปลี่ยน เปลี่ยนแบบผมจะผมจะทดลองเอาเป็นคราวก่อนที่ผมสอนทำไป ไม่ไม่เชิงว่าสอนหรอกเอามารีวิวให้ดูว่าผมเปลี่ยนตัวละครของ GTA V อะเนาะผมช่วงนี้ก็ไม่มีค่อยจะมีคลิปลงด้วย ผมก็เลยหาวิธีของ GTA San ที่มันเขาชอบเปลี่ยนกันบ่อยๆ เห็นใน YouTube ป่ะครับที่เขาเปลี่ยนในฉาก cutscene GTA San ในคอมในมือถือเปลี่ยนเป็นตัวตัวละคร GTA V ตัวละคร X
Grove Street.
สามดี ตัวละคร
Home.
HD อะไร ประมาณนี้
At least it was before I fucked everything up.
ผมจะมาสอน เปลี่ยนนั่นเอง คนอื่นไม่ค่อยสอนหรอก เหมือนเขาจะเก็บเป็นความลับอะไรประมาณนั้นแหละนะผมจะเปลี่ยนฉากแบบเนี้ยลงฉากข้ามไป
You wanna drive? Yeah, that's cool.
ตอน ที่ไปหา งานศพของแม่
Nice car, Smoke.
ซี เจ เลยแล้วกันเนาะ
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
โอเค
I miss you these five years, man.
เนี่ยผมจะเปลี่ยนฉากพวกนี้เป็นตัวละครอันอื่นนะครับผม คลิปนี้อาจจะละเอียดนิดนึง แต่ ไม่เชิงว่าละเอียดมาก
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
เราจะเปลี่ยน ฉาก cutscene พวกสวีคไรเดอร์กับบิ๊กสโมกซีเจผมยังไม่รู้ว่าเปลี่ยนตัวละครยังไงนะครับผมเพราะผมยังหาไฟล์
I can't believe she gone, man.
จี ดีของตัว ซี เจ ไม่เจอ
That's another funeral.
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไฟล์ของเสื้อผ้า
Just like
ซี เจ มากกว่า แต่ผมยังลงไม่เป็นเนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงกันเลยดีกว่า ขั้นแรกให้เราโหลดไฟล์ตัวละครมานะครับผมซึ่งผมโหลดไปแล้ว ของผมจะเป็นอยู่ไหนเอ่ย อ่า อยู่ไหนวะ เก็บไว้ตรงไม่ใช่เลยแล้ว เนี่ย อันนี้แล้วกันเนาะโอเค ผมจะเปลี่ยนพวกเนี้ย อันนี้เป็นไมเคิลแฟรงกินแล้วก็ไรเดอร์ผมจะเปลี่ยน เปลี่ยน ผมเอาเป็นพวกนี้ดีกว่า อืม เดี๋ยวหาก่อนว่าผมเก็บไว้ไหนไว้ อันที่โหลดมาแล้ว เอาง่ายเลยกัน ถ้าคนที่ดูผมมานานแล้วจะจำได้ว่า GTA San ผมเคยแจก mod วิธีการที่เป็นตัวละคร skin ของบอนนี่เนาะ ผมก็ยังโหลดเก็บไว้อยู่ อ่ะ ผมจะเป็นอันนี้แล้วกัน New folder F S A F นี่อะไรนี้แล้วกันเนาะ ให้เราวางไฟล์ไว้ที่ต้องการก่อนแล้วโหลด สอง แอปนี้มา ที เอ็กซ์ ดี ทู กับ จี ที เอ สาม ดอท ไอ เอ็น จี นะครับผม สอง แอปนี้ อ่าโหลดมา ก็เข้า จี ที เอ สาม ดอท ไอ เอ็น จี ก่อน โอ้ ลิ้นพัน Open img แล้วเลื่อนไปที่ Android Data com rockstar game จี ที เอ San นะครับผมหาหาหาเจอนี่ File ที ดี เอ็กซ์ ดี บี ปกติจะเข้า จี ที เอ สาม กัน แต่ผมถ้าเป็นตัวเต็มใส่สูตร มันจะมีคำว่า cutscene อยู่ สองอันนี้ cutscene นี่สองอันนี้ อันนี้กับอันนี้ ให้คุณกดเข้าไปที่คำว่า cutscene img กดเข้าไปแล้วกด search อ่ะแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมให้คุณกดพิมพ์คำว่า ซี เอส แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวละครของผมคุณไป ผมจะพิมพ์เป็นว่า Sweet แล้วกัน นี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ให้คุณกดคำว่า D E L E T X ข้างล่างสุดเลย กด มันก็จะลบออกไป อ่ะ แล้วก็ออกจากแอปนี้ไปก่อน แล้วเข้า ที เอ็กซ์ ดี ทู เข้าไปที่ Cutscene มันจะอยู่ที่ Android Data com rockstar file tdxdb cutscene แล้วก็กด search ไป แล้วกดข้างบนกดคำว่า S W E T หรือชื่อตัวละครที่คุณจะเปลี่ยนนั่นเอง ผมเปลี่ยนเป็นตัวละครสวิกกดค้างกดลบออกไป ถ้าเราไม่ลบออกไปเนี่ย ถ้า skin อันไหนที่เราลงเพิ่มมา มันจะทะแย้งกัน แล้วมันก็จะทำให้เกมหลุดนั่นเอง ส่วนต่อไปเราก็ไปเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อไฟล์นี้ เปลี่ยนเป็น C S S W E E T ถ้าคุณขึ้นต้นด้วยตัวละครจะขึ้นคำว่า C S ถ้าเป็นรถผมยังไม่รู้เพราะผมเปลี่ยนแค่ตัวละครก่อน โอเค C S S E เอ้ยไอก่อนนะ ลืม <laughs> M E T โอเค หรืออะไรวะ ลืมละจำตัวอักษรไม่ได้ E ป่ะจำไม่ได้วะอ๋อ ถูกแล้ว S W เราไม่ต้องเปลี่ยนตัว T X D ก็ได้โอเคเข้า G สอง I N G กดอันแรก กดอันที่สอง กดย้อนกลับไป ก็คุณเหมือนคุณกำลังลงตัวละครปกติอะแหละ แต่แค่เปลี่ยนเป็นฉาก cutscene สวีทกด search แล้วก็กดกด reboot อ่ะ reboot มันจะ reboot เร็วมากสำหรับเครื่องผมเนาะ เข้า ที เอ็กซ์ ดี ทู อ่ะ มันก็จะค้างอยู่ในหน้านี้เนาะ ผมค้างไว้ กดบวก ถ้าคุณเป็นรูปภาพก็กดนี้แล้วก็เลือกตามได้เลย จะเป็นอันนี้หรืออันนี้ก็ตาม ผมเป็นช่องสี่เหลี่ยมเนาะ เป็นโฟลเดอร์ ผมจะเก็บไว้ที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด แล้วก็ new folder F N A F นี่ไง แล้วก็กดไป search เลือกอันที่สอง ก็เหมือนลง mod ปกติอะแหละ มันจะเป็น skin แทนเนาะ ถ้ามันทำไม่ได้เนี่ย ด่าผมในคอมเมนต์ได้เลย เพราะตอนนี้ผมกำลังหาวิธีการเปลี่ยนฉาก cutscene กับตัวละครให้เพื่อนอยู่ เดี๋ยวผมจะไปไอ้นี่ด้วยเลยแล้วกัน เปลี่ยนตัวละครด้วยเลย เดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง Android Data คอม Rockstar เลย ที่ ดี เจ็ด สาม ผมจะเปลี่ยนตัวละครด้วยเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนลบ เอส อี ออกไป โอเค เปลี่ยนเป็นสวีพอ ก็เหมือนลง skin ปกติแหละครับ แต่แค่มันเปลี่ยนเป็นในฉาก cutscene เท่านั้นแหละสเปซเนี่ยสวี reboot ไปตามปกติเลย ก็เหมือนลง skin ปกติทั่วไปแหละ โอเค กดออก ที เอ็กซ์ ดี ทู เปลี่ยนผมต้องลง GTA สาม สามนี่ไงซีเซีย เซเซอร์ เครื่องผมมันจะมีเสียงในการลงพวกโฟลเดอร์อะไรประมาณนี้แหละ รอก่อนนะ โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็เข้าเกมได้เลย มันจะไม่เด้งเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดเข้าเกมเลยแล้วกัน แล้วก็กลับ ผมก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้ว แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้ คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลย โอเค ผมจะไปเล่นต่อจากฉาก cutscene อันที่แล้วนะครับ
You wanna drive? Yeah, that's cool.
เราจะมาดูกันว่า
Nice car, Smoke.
ตัวละครมันเปลี่ยนหรือ
You know me.
ไม่เปลี่ยนนะ
It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
ไปเลย Sweet and Candle มาดูกัน ว่าตัวละครมัน
I miss you these five years, man.
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับ
Real happy to see you.
ฮันนะน่า <laughs> บอนนี่มา
Hey, what's up, dog?
<laughs> บอน นี่เดอะบันนี่
Look who I found hanging around. Carl, hey.
โอ้โห เปรียบเทียบจากตาที่แล้วแต่ปากเป็นไรอ่ะ เหมือนปากมันจะชนนะครับผม
I can't believe she gone, man.
น่าจะเป็นบั๊กแหละ
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
<laughs> บอนนี่
Not for the past five years, she wasn't, nigga.
บอนนี่เดอะบันนี่กู
And where the fuck you think you going?
นี่เป็นไงล่ะ ฮันนอฮันนอบอนนี่เดอะบันนี่จาก Five Nights at Freddy's มาอยู่ใน GTA San
Ballers, drive by, incoming.
ฮัดจุดจุดนี่วันนี้มีปืนด้วย
Oh, motherfucker, my car!
ถ้าเสียงมัน ดังเกินไปแล้วก็
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here.
ก็เบา เสียงดิ
Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that.
ง้อ
Follow my lead.
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Goodbye ลงมา ขอเจอกันไรเดอร์ ไม่ให้เว้ย <laughs> Goodbye.
Not yet.
บักเปล่าวะ เดี๋ยวเด้อ ไอ้บลัก
Get out the damn.
โอ้ยเหมือนจะเจอบั๊กอันอื่นด้วย เหมือนจะเจอบั๊กด้วยเดี๋ยว ไม่มีจักรยานมันขับรถอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวเราลองตามไปดูกัน มันจะขับตามหรือเปล่า เฮ้ยขับตามอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดโหมดอมตะไรเดอร์ขับรถบังให้หน่อยขอรถบังหน่อย เฮ้ยเพิ่งเคยเห็น เอ บี ซี ในฉาก cutscene มันขับรถแบบนี้เนี่ยเพิ่งเคยเห็นจริงๆเอาเอาเอาออกออกนอกเส้นทางออกนอกเส้นทาง อุ้ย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  back off back off back off ยังไม่ได้เปิดโหมดอมตะครับ ไปแล้วไม่ไปวะ เร่งเครื่องเองก็ได้ ไรเดอร์รอด้วย นี่มีการ drift ด้วย โอ้ยยังไม่ได้เปิดโหมดอมตะอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงบังให้หน่อยเอ้ยมันก็ยังไปทำตามเส้นทางไว้ที่มันกำหนดไว้ให้แค่เปลี่ยนรถ ดูดิโอ้ย วันนี้ช่วยกันด้วย
Shit, a
วันนี้ลอยแล้ว
Split up. Keep up,
อ่าแล้วกูก็ยืน อ้าว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม Goodbye.
What goes around comes around, round, round, goes around, comes around, round, round. You know what they say about dirty lies. Yeah, the karma, don't forget that you die.